อติสโคที่วัดประดู่พระอารามหลวงที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ครับ
รายได้วัตถุมงคลตรงนี้นะฮะท่านบูชาเนี่ยนะครับมีส่วนช่วยเลยเรียกว่าทำบุญนะครับเอาเงินปัจจัยเนี่ยไปซื้อที่ดินให้กับวัดเจ้าอามถวายให้วัดเจ้าอามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวัดเจ้าอามยังขาดปัจจัยอยู่สิบกว่าล้าน
ครับ อืม ครับ สิบกว่าล้านแล้วพี่
ครับเพราะที่ดินเนี่ยต้องใช้งบประมาณถึงยี่สิบสี่ล้านเศษนะครับปัจจุบันเนี่ยท่านวางมัดจำไว้เก้าล้าน
ครับ ครับ
นะครับก็ยังมีเหลืออีกสิบกว่าล้านเนี่ยนะครับก็อย่างน้อยมีส่วนช่วยนะฮะ
อืม ก็ ช่วยกันนะครับ ช่วยในวัดช่วยกันทำทำบุญ
ตรงนี้ ครับนี่ก็เรียกว่าของเก่า
ครับ
พระแห้งไม่ใช่ของใหม่นะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อันนี้เขาเรียกว่าสำเภาทองเจ้าสัว ราคาบูชา
ครับ อยู่ที่ถ้าเกิด
บูชา
อ่า องค์
ครับ
ไม่ปัดนะครับพระองค์ไม่ปัดนะครับ อยู่ที่ราคาหกร้อยเก้าสิบอ่า โทษทีนะครับ
ครับ
ถ้าองค์ปัดเจิมนะครับองค์ปัดเจิมนะครับ
เอาปัดเอาเจิมก่อน
ราคาอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ
หกร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่วน
องค์มีเจิมนะฮะ
อ่าองค์มีเจิมนะครับ ส่วนองค์ไม่เจิมราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ
องค์นี้นะครับ
ก็คือสำเภาทองเจ้าสัวเอาไปลองใช้กันดูได้เพราะว่ามีประสบการณ์แล้วระยะเวลาตั้งแต่การปลุกเสกตั้งแต่สามสิบเอ็ดมีนาคมถึงปัจจุบันมีคนเอาไปนำไปติดตัวไปใช้นะครับมีประสบการณ์ครับคือผมมาเล่าเนี่ยบางทีเดี๋ยวหาว่าโม้เดี๋ยวหาว่ามาพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับผม อืม เริ่มแรกนี่ผมเห็นว่าหลวงพ่อที่เอามาแจกไหมครับ
ครับ
มาแจกวัตถุมงคลตรงเนี้ย
อันไหนฮะ
ผมเคยได้รับจากหลวงพ่อมาแจกค่ายรุ่นแรกๆเลยนะครับ
เคยใช่ไหมฮะใช่ ครับคือท่านให้ท่านให้เพื่อเอาไปทดลองประสบการณ์
ครับ
นะครับวันหนึ่งน่าจะมีคนเขียนจดหมายเข้ามาบ้างนะครับก็คืออยากให้เล่าถึงประสบการณ์ของการใช้วัตถุมงคลสำเภาทองเจ้าสัว
อืม ครับ อืม อืม
เพราะว่าบางคนขออยากได้บ้านเช่า
ครับ
นะครับอันนี้มีตัวตนนะคือพนักงานอยู่ที่
อืม ครับผม
ยู ซี ซี ผมเคยไปคุยกับเขาเขาได้ไปเขาได้กลิ่นหอมทั้งคืนเนี่ยเขามาเล่าให้ฟังแล้วก็ภูมิใจนะเพราะเราให้เขานะครับก็คือง่ายๆว่าเขาบอกว่าอยากได้บ้านบ้านอยากได้ห้องเช่าเนี่ย
อืมครับ ครับ ครับผม
แต่กลายเป็นว่าเขาเสีย สองพัน บาทได้บ้านทั้งหลังเลยเช่า
อืม
สองพัน ทั้งหลัง
อ๋อ
มันสุดยอดไหมล่ะอย่างนั้นน่ะต้องบอกว่าสุดยอด
แต่แต่หอมนะครับกลิ่นหอมนะครับ
ฮะ
กลิ่นหอมแบบ
บางคนเอาไปถูกหวย
ครับ
นะครับอันนี้พนักงานฟู้ดแลนด์
ผมจะได้ไปขอมั่ง
ฟู้ดแลนด์ที่ จรัญสนิทวงศ์ไปถามนี่ผู้ชายอ่ะกลางคืนไปดูนะฮะเขาได้ไป
ครับผม อืม ครับ
นะฮะไปถามดูได้คือแต่ละคนเนี่ยที่มีประสบการณ์เนี่ยเขาลองขอ
ครับพี่
คือการขอเนี่ยอธิษฐานต้องบอกว่าการอธิษฐาน
อืม
อธิษฐานขอไม่ใช่ว่าขอสิ่งที่มันเกินตัวนี่ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะบางคนบอกว่าอยากจะได้นั่นอยากได้นี่แต่ว่ากรรมเราเนี่ยมันเยอะก็เรียกว่าไม่สิ่งขับขอในสิ่งที่มันไม่เหนือเวรเหนือกรรมบางครั้งเนี่ยกรรมเรามากเกินไปขอไปก็ไม่ได้หรอกฮะคือบุญไม่เคยทำแต่ว่าจะไปขอนู่นขอนี่ก็ไม่ได้
ครับ อืม ครับ อืม ครับผม อืม ครับ อ๋อบุญไม่เคยทำแต่จะขอ
ฉะนั้น สำคัญถูกต้องฉะนั้นคุณต้องทำบุญด้วย
และ ต้องจุดธูปต้องจุดธูปแล้ว
ไม่ต้องขอเลยอธิษฐานอธิษฐานจิต
ขอได้เลยอะอธิษฐานได้เลยอืม
นะฮะเพราะว่ามวลสารที่ใส่เนี่ยต้องบอกว่าเขาเรียกว่ามีผงพุทธคุณ
นะครับ ครับผม
นะครับมีผงพุทธเมตตา
ครับ
นะครับแล้วก็มีปูนที่กระเทาะมาจากแขนข้างขวานะครับ
อืม ครับผม
อขององค์หลวงพ่อใหญ่นะครับเป็นพระประธานในพระอุโบสถที่วัดประดู่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับแล้วก็ มีกลิ่นหอม
ครับหอม
อืม
ผมเอาไว้ในรถนะกลิ่นหอมถึงในรถ
สำเภาทอง มีกลิ่นหอมมีกลิ่นหอมนะฮะก็เลยว่าสนใจอย่างไรก็ติดต่อสอบถามไป
นะครับ
ได้ที่หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยนะคือถ้าการบูชาสำเภานะฮะคือก็เรียกว่าเป็นเคล็ดนะฮะของคนจีน
อืม ครับผม ครับ
เคยเห็นไหมว่าที่เขาบอกว่าอย่างมีบางคนไม่มีเรือ บางทีไปหาเรือลำใหญ่ๆมานะครับก็วางไว้ที่เขาเรียกว่าโต๊ะทำงานที่ที่พื้นนะฮะหรือว่าที่บริษัทห้างร้านแต่ถ้าเป็นเครื่องรางอย่างนี้คุณเลี่ยมแล้วติดตัว
ถูกครับ ครับ โต๊ะทำงาน ใช่ ครับ ติดตัวนะ
นะครับ มีเขาเรียกว่าประธานบริษัทบางบริษัท
ครับผม
เอาไปจับขอบเงินแล้วเลี่ยมขึ้นคอื
อ ม อย่างนี้โดนอย่างนี้โดนน้ำนี่เป็นอะไรไหมครับพี่ดอก
ก็มี โดนน้ำก็อย่าไปแช่ฮะโดนน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ถ้าแช่เนี่ยอาจจะ
อย่าไปแช่นะฮะ อ๋อ ก็ไปเลี่ยมกรอบเป็นกรอบพลาสติกซะเลี่ยมกรอบพลาสติก
แต่ผมว่าไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่า อ่าเลี่ยมพลาสติกนะฮะ
อ่า ครับผม
ก็นี่แหละครับที่บอกว่ามีอักขระยันนะครับเพราะว่ามียันกำกับก็คือเอาไปติดตัวแล้วก็ใช้ได้นะ
อืม อืมครับ
แล้วก็บางคนเนี่ยเขาสงสัยเขาบอกว่าเอ๊ะแล้วอักษรจีนที่บอกว่าอีฟางเฟิ่งซุ่นเนี่ยเพราะว่าเรือเนี่ยบางคนเขาทำถ้าเป็นเรือใหญ่เขาจะมีอักษรจีนที่ฐานไว้วางไว้ว่าอีฟางเฟิ่งซุ่นเนี่ยแปลว่าเรือที่ล่องไปในลำน้ำที่ราบรื่นเรียบสงบ
อ่า ถูกครับ อ่าใช่ครับพี่ อืม
ก็เรียกว่าไร้คลื่นลม
ครับ
นะฮะไม่มีอุปสรรคก็เหมือนทำอะไรแล้วก็มันก็
อืม รับลื่น
ราบรื่นไปหมดอ่าพก
ครับ
คืออยากให้ลองคือเรื่องของค้าขายเนี่ยมีเขาถามมาบอกว่า
ครับ
ช่วยเรื่องค้าขายเก็บเงินเก็บทองใช่หรือเปล่าบอกถูกต้อง
ครับ
นะครับเรื่องของค้าขายเรื่องเงินเงินทองทองมีคนเอาไปบอกว่าถ้าเรือศักดิ์สิทธิ์จริงขอให้เขาได้เงิน
อืม ครับ
เขาได้ห้าหมื่นบาทแต่ผมไม่ไม่เอ่ยนะฮะว่าเขาเป็นเขาได้นี่เรื่องเรื่องจริง
อืม ฮะ นี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงฮะเขาได้ห้าหมื่นแล้วเขาไปเลี่ยมทองหนึ่งบาท
เรื่องจริง อืม ครับ
เลี่ยมทอง
เรื่องทองเลยนะ
เขาท้าไงว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเขาได้เงิน
<laughs> ครับ
เขาก็ได้แบบไม่อยากคือเรียกว่าไม่ไม่เชื่อก็แบบได้มาง่ายๆอย่างนั้น
อ๋อ ครับผม
นะฮะ
นะท่านใดนะที่สนใจนะครับ
ครับ
จะไปพกไปติดตัวหรือเครื่องรางพกประจำรถนะครับนี่เลยโทรมาเลยครับศูนย์
ต้องลองเรื่องนี้ต้องลอง ครับ
แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์
ครับ
มีจำจำกัดไหมพี่
จำกัดต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นพิมพ์พิเศษเนี่ยก็คือปัดทองในพิมพ์มีห้าร้อยองค์นะครับแต่ถ้าอย่างละสีเนี่ยสีละ
อ่า จำกัดนะ ครับ ครับ อะไรองค์นะครับ
หนึ่งพัน องค์
ศรีนครนนท์
ซึ่งปัจจุบันเหลือน้อยแล้วไม่เยอะนะฮะ
ครับ
นี่เป็นของเก่านะไม่ใช่ของใหม่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็ปีกว่าแล้วนะครับตั้งแต่
ฮะ อืม
สามสิบเอ็ด มีนาคมที่มีพิธีปลุกเสกไป
ครับ เพราะ
นะครับ
ทุกคนนะครับที่เช่าบูชาก็เหมือนกับเป็นการทำบุญช่วยวัดเจ้าอามในการซื้อที่นะครับ
อ่า ทำบุญด้วย ครับไปซื้อที่ดินให้กับวัดเจ้าอามครับเพราะว่าขาดเงินอยู่อีกประมาณเก้าล้านเออสิบ
ซื้อที่วัดเจ้าอาม
สิบกว่าล้านเพราะว่าวางมัดจำไปเก้าล้าน
อืมสิบกว่าล้าน ครับ
นะครับก็ไปติดต่อได้คือบางคนสนใจถ้าบ้านอยู่ใกล้ที่วัดประดู่ก็แวะไปที่วัดประดู่แต่วัดประดู่รู้สึกจะมีเหลือแค่พิมพ์นี้
อืม ครับผม อืม พิมพ์พิมพ์นะพิมพ์ปัดทองนะครับ
พิมพ์ปัดทอง ปัดทองในพิมพ์นะฮะสี่สี่นี่ไม่รู้ใครเก็บไปหมดนะฮะเขาไปช้อนกันหมดแล้ว
อืม <laughs> ครับ
หมดจริงๆนะฮะไม่มีนะครับที่วัดเจ้าอามยังพอมีอยู่บ้าง
อืมครับ อืม
นะครับก็ยังหรือถ้าอยากจะให้ชัวร์มั่นใจสอบถามมาเลยนะครับด่วนเพราะว่ามีน้อยจริงๆ
ครับอืม อ๋อ
นะฮะ
ของดีเราต้องมีน้อยพี่เนาะ
มีน้อยใช่
ถ้าของดีแล้วมีเยอะคนก็ไม่สนใจว่าไม่ใช่ของดีนะครับ
อ่า ใช่ นะครับก็เรียกเรื่องราวสุดยอดที่เอามานี่คือสุดยอดเรื่องของค้าขาย
ครับ อืม
นะครับเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละครับนี่คือสำเภาทองเจ้าสัวนะครับอ้าวแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ อ่ะ ผมเห็นพี่ท็อปถือมาแต่ไกลนะฮะก็จะถามอยู่ว่ามันคืออะไร
ฮะ
อ่า
อ๋อ ครับ
อันนี้มันคือมันเป็นยังไงครับพี่ท็อปอ่านเล่าหน่อยหน่อย
อ่าคุณอ้ำเนี่ยรู้อยู่แล้วอันนี้เนี่ยกล่องเนี่ยเขาบอกเลยนะฮะ
ครับ
Nine Power รหัสลับดวงดาว The Secret of the
อ่า
Universe เนี่ยนะฮะ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของพลังงาน
นี่ฮะ อืม
รู้จักเรื่องของหินลาวาภูเขาไฟ
อ่ะพอรู้จักครับพี่
รู้จักใช่ไหมฮะเรื่องของเหรียญสเคล่า
ครับผม อ่ะพอรู้จัก
นะครับตอนนี้ผมว่าไม่ต้องพอรู้จักรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมือง
เดี๋ยวนี้คือเหมือนกับเป็นแฟชั่นนะพี่นะถ้าไม่พี่ไม่มีหรือไม่พี่ไม่รู้จักนะตกเทรนนะ
นะครับ ครับ อ่า ตกเทรนด์
ตกเทรนเลย
แล้วถ้าตอนนี้ผมบอกท่านผู้ชมที่ชมอยู่แล้วอยากจะส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาถามผมตอบได้เลยนะฮะ
อืม
จะโฟนอินเข้ามาก็ได้นะฮะหรือจะสอบถามยังไงเข้ามา
ครับ อืม
คือเหรียญเนี่ยพลังงานตรงนี้เนี่ยนะฮะอ้าวชูให้
อ่าแต่ผมชูให้พี่อ่าอ่าอ่า
นะครับเหรียญรหัสลับจากดวงดาวเนี่ยนะฮะ Nine Power นี่นะฮะเขาเรียกว่ารหัสลับ
ครับ
nine เนี่ยแปลว่าเก้าคือพลังเก้าเขาเรียกว่าพลังจิตสัมผัสคือเก้าเนี่ยถ้าตามตามหลักโหราศาสตร์นะฮะเก้าคือพระเกศนะครับก็คือเรียกง่ายว่าคุณเอาไปห้อยเถอะ
ครับ อ่า ครับ อืม
ตรงนี้เนี่ยเหรียญเนี่ยนะฮะของทุกบริษัทดีหมดต้องบอกว่าดีหมดแต่ว่าเหรียญนี้นะครับพลังงานอยู่ประมาณ
อืม ครับผม
สามพันห้าร้อย ซี พี เอ็ม ขึ้นไป
อืมครับผม
นะครับเวลาเอามาติดตัวเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยบอกว่าถ้าเอามาติดตัวบางคนเอามาห้อยห้อยโชว์นอกเสื้อ
อ่า เป็นไงพี่
ถามว่าประโยชน์มันน้อยลง
น้อยนะฮะ
น้อยเพราะว่ามันต้องแนบเนื้อคือมันต้องเอาไปใส่
ต้องอย่างนี้ฮะ อย่างนี้คือห้อยแล้วก็ไว้อย่างนี้เอาไว้ข้างในอย่างนี้
เอาอ่าถูกต้องเอาไปโดนเนื้อ
คือบางคนพี่กลัวเดินเหือ
อ๋อโดนโดนโดน
เดินเหืออ่า
คนจังหวัดอะไรเนี่ยโดนเหือ นะฮะ
<laughs> กลัวโดนอ่า
โดนเหงื่อ
อ่าโดนเหือเขาก็เลยต้องไว้ข้างนอก
นะครับ เลอะช่างมันนะครับไม่ต้องไปสนใจคือเรียกว่าเอาไปติดตัวแล้วคุณเอาไปใช้เนี่ยเรื่องของสุขภาพต้องบอกเลยว่าเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับเรื่องเบาหวานตอนนี้ที่เขามีวิจัยออกมานะครับเรื่องของอัมพฤกษ์ต้องชัดเจนอัมพาตผมไม่พูดถึงเพราะว่ามันหนักแล้ว
ครับ ครับผม อืม อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อัมพาตนี่คือมันมันมันขยับไม่ได้แต่ถ้าอัมพฤกษ์นี่ยังมีสิทธิ์หายนะครับเอาเหรียญไปห้อยเนี่ยนะครับแขนขาขยับภายในประมาณประมาณเดือนหนึ่งอ่ะคือหลังจากที่มันแข็งแข็งมันขยับได้ลิ้นแข็งแข็งนี่พูดได้
อืม ครับ อืม อืมเขาไปทำหน้าที่ไงพี่ท็อปเขาไปทำหน้าที่ไง
คือเขาเรียกว่ามีตัวหนึ่งนะครับคือพลังงานที่เขาแตกตัวมาคือสารรังสีแกมมาที่ออกไปกระแทกแตกตัวของเหลวเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ของเหลวอย่างเช่นน้ำเนี่ยนะฮะบางคนก็เอาไปชาร์จน้ำดื่มคือน้ำเนี่ยมีโมเลกุลเนี่ยสิบสองประมาณสิบสองเมื่อเอาเหรียญไปไปวางไปแนบเนี่ยนะฮะ
อ่า ครับผม อืมครับ
ก็จะทำให้โมเลกุลของน้ำเนี่ยมันเล็กลง
อ
เหลือประมาณหืกโลหิตเราคือเลือดในร่างกายเนี่ยก็คือน้ำถูกไหมฮะ
ม ครับผม ถูกครับ
น้ำก็เลือดเนี่ยก็คือน้ำเมื่อเอาเหรียญเนี่ยมาห้อยแนบเนื้อติดตัวนะครับรังสีที่ออกไปเนี่ยนะครับหรือพลังงานที่ปล่อยออกไปเนี่ยก็ทำให้เลือดเนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กลง
ถูกครับ ครับ ครับ
ก็เปรียบเสมือนเนี่ยถ้าปากกาผมเป็นเส้นเลือดเนี่ย
ปากกา ครับผม
นะครับแล้วคุณมีไขมันอุดตันมีเลือดที่มันข้นมีมีความเหนียวเลือดมันก็วิ่งก็เดินลำบากเดินช้าๆช้าๆช้าๆอืมชาบางคนเนี่ยบางคนเนี่ยขับรถขับราหรือว่านั่งกินข้าวอยู่ทานข้าว
อ่า เดินลำบาก ไปไม่ได้ แล้วเราจะรู้สึกแขนชาปวดเมื่อยบ่อย ครับผม
ชาปลายนิ้วมือนะครับปลายแขนอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ
ลองได้เพราะจะทำให้เลือดเนี่ยมันเขาเรียกว่าไหลโฟลว์แล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดี
อืม ครับ และในกล่องมีมีผมได้เห็นว่ามีการ์ดมีการ์ดไอ้การ์ดนี่ยังไงครับ
ครับ อ่า การนี้ การนี้ไม่ใช่
นี่
จริงๆเหรียญนี้เขามี
ครับ
เขามีการ์ดอันนี้เขาเรียกว่าการ์ด
อ่า
cer ไว้นะฮะใบ cer ของการ์ดของเหรียญนี้
เซอร์ใบ cer นะฮะ อ่า
นะครับแต่พิเศษให้สำหรับแฟนรายการสุดยอดทั่วไทยนะครับให้การ์ดพลังงานนะครับมีหลวงปู่ทวดนะฮะด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดด้านหลังก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี
ครับ ตัวนี้ นี่ นี่ครับ อ่า แล้วข้างหลัง อ่า อ่านี่หลวงปู่ทวดนะครับ
การ์ดนี้น้องๆเหรียญ
ครับ น้องเหรียญ
น้องๆเหรียญน้องๆเหรียญนี่คือถ้าคุณ
อ่า
ซื้อหนึ่งนะฮะแถมการ์ดไปอีกหนึ่ง
ครับผม งานหนึ่งอ่า
เหรียญเนี่ยนะฮะ
ครับผม
คุณติดตัว
ติด
การ์ดนี้ให้อีกคนหนึ่งใช้ได้เพราะมีพลังงาน
อ่า ผมเป็นคนขี้งกใส่กระเป๋าไว้
อ่าใส่กระเป๋าเสื้อไว้ได้
<laughs> ครับ
นะครับคือคุณผู้ชายเนี่ยใส่กระเป๋าเสื้อไว้
อ่า อ่าฮะ
นะฮะซึ่งการ์ดเนี่ยแต่ต้องบอกว่าการ์ดกับเหรียญเนี่ยเหรียญพลังงานสูงกว่าการ์ด ต้องบอกงี้นะฮะเหรียญเนี่ยพลังงานอยู่ประมาณ
อืม
สามพันห้าร้อย ซี พี เอ็มแต่การ์ดเนี่ยอยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อย ซี พี เอ็ม
อืม
คือ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่สุขภาพดี
ครับ
ดีอยู่แล้วเนี่ยเอาไปติดตัวก็ห้อยก็ติดไว้เงี้ย
ครับ
นะฮะเหน็บไว้เงี้ยแล้วก็เดินเหินไปสบายๆนะครับแต่ถ้าเหรียญเนี่ยคนที่เขาเรียกว่า
อืม
เอาเรียกว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าปวดหัวบ่อย
อืม
ปวดเมื่อยบ่อยความดันสูงนะครับเอาไปลองดู
ครับ อืม
นะครับอันนี้ลองอันนี้เรียกว่าต้องบอกว่า
ครับ
มีการทำวิจัยออกมาแล้วต่อปัจจุบันเนี่ยมีนายแพทย์นะครับแล้วก็คุณหมอเนี่ยนายแพทย์เนี่ย
ครับผม
หลากหลายโรงพยาบาลครับที่มีการชุมนุมกันแล้ว
ชุมนุม
ฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยถ้า
ฮะ
ถ้าคุณทุกคนเนี่ยมีเหรียญนี้
ครับผม
แล้วไปตัวสุขภาพดีหมด
อืม
ต่อไปก็ไม่ต้องพึ่งยาหมอแล้ว
ถูก โรงพยาบาลไม่มีอีก
นะฮะ โรงพยาบาลไม่มีเขาก็เลยไม่ต้องคือปัจจุบันเนี่ยคือมันถึงไม่ไม่นายแพทย์เนี่ยเขาไม่กระโดดลงมามากเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเรื่องของยานะครับเคยอ่านหนังสือเรื่องอุบายขายโรคไหม
<laughs> ครับ ครับ ไม่เคยครับตรงนี้
Pocket Book คุณไปอ่านดูนะฮะบางครั้งเนี่ยสุขภาพเราดีๆเราไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าเขาเรียกอุบายขายโรคไง
อื
มาคุณเป็นโรคนั้นโรคนี้เพื่ออะไร
ม
ขายยานะครับไปอ่านหนังสือ
บางทีเราปวดหัวนิดนึงอาจจะนอนไม่เพียงพอ
อืม
แต่เราไปหาหมอหมอว่าเราเป็นไมเกรนบ้างเป็นนี่มา
ใช่ มันจะเป็นสารพัดโรคคือบริษัทยาเขาผลิตขึ้นมา
อ๋อ ครับ
คือยาเนี่ยมาทดแทนฉะนั้นคุณไม่อ่านหนังสือมันเป็นเรื่องข้อเท็จจริง
ครับพี่
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าไปรักษาหรือเปล่าไม่ใช่
อืม
อันนี้เป็นตัวช่วยไปบำบัดเท่านั้นเองเอาไปบำบัดติดตัวเนี่ยเอาไปบำบัดเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันแข็งแรงคนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็มีพลังงานมีแข็งสามารถแข็งแรงขึ้น
ครับ อืม ครับ
คนที่เจ็บป่วยไม่สบายนะครับหวัดนี่ไม่ไม่ต้องห่วง
อ่า
หายแน่นอนไม่เป็นหวัด
มีมีให้คุณผู้ชมนะครับสองราย
หลวงพ่อใช้เยอะ พระนะฮะ
อ่า มีทั้ง อันนี้มี
ครับ อ๋อก็จะเป็นมีมีแบบเลี่ยมกรอบมีฝังเพชรนะฮะเพชรนี่ไม่ใช่เพชรแท้นะฮะต้องเพชรเพชรเอ่อรัสเซีย
มีเลี่ยมกรอบมาแล้วอ่า อ่า ครับ และสิ
นะฮะก็คือให้มีความสวยงาม
ครับ
นะครับแล้วก็เอาไปห้อยหรือจะเอาแบบนี้เปลือยๆ
ไปเปรื่อย
ฮะราคาเท่ากันนะครับก็คือว่าหนึ่งเหรียญก็จะแถมการ์ดผมก็เหน็บใส่กระเป๋าผมเฉยเลยนะฮะ
อ้าว การ์ดนี่ต้องดูนะครับ ตรงมีบาร์โค้ดนะพี่
การ์ดนี้
มีบาร์โค้ดด้วยนะครับ
อ่าก็มีให้จะแถมการ์ดนี้การ์ดพลังงานนะ
อ่า ครับ
นี่การ์ดพลังงานให้คือหนึ่งแถมหนึ่งไปเลย
ครับพี่
นะครับหรือว่าจะสองเหรียญ
สองเหรียญ
สองเหรียญราคาเท่าไหร่เนี่ยสองเหรียญแถมการ์ดสองใบ
สามพันหกร้อยบาท
สามพันหกร้อยบาทนะฮะ
สามพันหกร้อยบาท
คุณอ้ำนี่ใจถึง นะครับ แหมแล้วเดี๋ยวจะถามนิดนึงพอดีมี เอส เอ็มเอส
ครับ
เข้ามาเขาบอกว่าวัดเจ้าอามอยู่จังหวัดไหนจังหวัดกรุงเทพมหานครอยู่ตรงบางขุนนนท์
ครับ
นะครับตรงตลิ่งชันติดกับกรมบังคับคดีนะครับ
อ่า
ก็แวะไปเยี่ยมชมกันได้
เยี่ยมชมก็ได้วัตถุมงคลที่วัดได้ข่าวมีเยอะนี่ครับมีมีให้บูชาบูชาเยอะ
อ่า มีมีมีเยอะมีเยอะมาก นะครับซึ่งถ้าอย่างผมเนี่ยนะฮะผมชอบอยู่กับวัดกับวานะฮะแล้วก็เรียกง่ายว่าได้มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของวัตถุมงคลแล้วก็ของขลังนะครับพระเนี่ยเยอะ
นะครับ ครับ อืม อืม ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยสุดยอดทั่วไทยก็เลยนำมาฝากกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสำเภาทองเจ้าสัว
อืม ครับ สมทองครับ
นะครับซึ่งปลูกเสกเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมปีที่แล้ว
อ่า ย้ำย้ำไงเฮียพี่นะ
ครับ
ตัวปัดเจิมทองเนี่ยนะครับอันนี้ที่ปัดทองนะที่ผมชี้อยู่นะครับหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ปัดทอง ครับ
กับตัวธรรมดาเนี่ยนะครับไม่ได้เจิมนะครับ
ฮะ มาฮะ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
ครับ อ่ะก็ติดต่อสอบถามไป
ยังไงก็เช่าบูชากันนะฮะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์นะพี่
หนึ่งหกเจ็ดศูนย์หรือจะเป็นเหรียญพลังงานสเกล่า
ครับ
อย่างที่บอกว่าคือไม่ต้องอธิบายอะไรมากแล้วทุกคนรู้ทุกคนทราบนะครับคือลายนี้นะครับแบบนี้
ครับ ครับผมพี่
มีการ์ดแถมให้ก็เป็นการ์ดพลังงานคือบางคนใช้หนึ่งเหรียญก็เอาการ์ดนี้ให้อีกคนหนึ่งไปไม่ต้องใช้เยอะใช้เวอร์เกินไปก็ไม่ดีนะฮะมากเกินไปมันจะมึนหัว
ครับ อ่าฮะ อื
นะครับก็คือให้ดื่มน้ำมากๆนะครับ
ม ครับผม
ก็ฝากเอาไว้นะครับใช้ได้อ่ะก็ต้องทดลองกัน
ฮะ ฮะ
สิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่าของดียังมีอยู่บนโลกใบนี้แล้วก็สุดยอดทั่วไทยก็
ครับ
จะเสาะแสวงหามา
หาอะไรที่สุดยอดท้องสุดยอดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน
ถูกไหม อ่ะก็จะมาฝากกันนะครับ
ครับ ครับ
เห็นเขาบอกส่งซิกแนลมาแล้วส่งสัญญาณเวลาหมดอีกแล้ว
เวลาหมดแล้ว <laughs> ครับ
นะครับ
รายการสุดยอดทั่วไทยต้องขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์ในเครือนะครับธัญสานะครับ
ครับ นี่แหละฮะ
อ่าสนใจเป็นตัวแทนหรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับตามเบอร์เลยนะครับศูนย์
อ๋อนี่นี่นี่
แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์นะครับ
นี่อันนี้อะไรอะฮะเนี่ย
อ่านี่ตัวไอเจลครับพี่
ไอเจล
ไอเจลตัวทาอ่ารอบดวงตา
อ๋อ รอบรอบดวงตา
อ่าฮะตัวทารอบดวงตา
อ๋อเป็นเป็นทองคำเลยนะข้างใน
เป็นทองคำครับในมีทองคำมีอ่า
เออดีนะฮะอ้าวก็ต้องขอบคุณธัญสา
นะครับ อ่า
นะครับที่เป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการสุดยอดทั่วไทย
ครับ ครับผม
ครับอ้าววันนี้เวลาหมดลงแล้วก็พบกันใหม่ทุกวัน
รันนุ่นแล้ว อาทิตย์
อาทิตย์
สามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่งครับกับเราสองคนในการสุดยอดทั่วไทยวันนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ